สวัสดีครับ วันนี้รับพัสดุนะครับ เช่าพระเครื่องหลวงปู่พิมพาครับ มาจากในกลุ่มพระเครื่องหลวงปู่พิมพานะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง เจ้านี้เช่ากันเป็น ครั้งแรกนะครับ ไม่มีรหัสด้วยนะ กลุ่มนี้เขาไม่ได้ให้ขอรหัส พอดีผม เห็นเขาโพสต์ลงอยู่บ่อยๆ ผมก็เลยตัดสินใจเช่าเข้ามา เขาก็ ไม่ได้ต่อรองหรอกครับ ตามราคาที่เขาเปิดขายก็ถือว่าราคาไม่แพงครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง เช่ากันเป็นครั้งแรกนะครับ เจ้านี้ครับ อยากเอ่ยนามเขาเช่นกันนะครับ แต่ ยังไม่กล้าเอ่ยนะครับ ยังไม่ได้ขออนุญาตเขาเดี๋ยวก็จะไป ละเมิดลิขสิทธิ์ของเขานะครับ เกรงใจเขาด้วยครับ ไว้คุ้นเคยกันอาจจะขออนุญาต เอ่ยนามเขาเพื่อ การันตีนะครับ ว่าเขาได้จัดส่งพระเครื่องมานะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ ว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ ให้ชมกันนะครับ ดูไปคร่าวๆครับ ผมจะเช่าอยู่เรื่อยๆนะครับ อยู่ในกลุ่มพระเครื่องหลวงปู่พิมพานะครับ ชุดนี้ครับ เช่าเข้ามาครับ เขาเปิดให้ยกชุดนะครับ ซื้อกันครั้งแรกนะครับ จัดส่งจริงนะครับ เจ้านี้ครับ มีสมเด็จนะครับ ปลอดภัยนะครับเนี่ยสมเด็จรุ่นนี้ รูปหล่อครับ ปี36นะครับ ปิดตาเงินล้านนะครับเนี่ย เหรียญกนกนะครับ แล้วก็ห่มคลุมครับ แล้วก็เหรียญหลังราหูครับ มีเหรียญ แจกทาน แล้วก็เห็นแวบๆนั่นก็ เหรียญระฆังนะครับ แล้วก็พุทธซ้อนนะครับ เดี๋ยวต้องจัดเรียงใหม่สักหน่อยก่อน เหรียญหลวงปู่พิมพานะครับวัดหนองตางูครับ ทุกองค์นะครับ วันหลังหน้า ต้องขออนุญาตเอ่ยนามครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดมารับชมนะครับ จะได้รู้ชื่อรู้ เฟซเขาเวลาเขาเอามาเปิดให้เช่าบูชาก็ จะได้ช่วยกันเช่าครับไว้วางใจกันได้ครับอย่างนี้ ให้เครดิตเขานะครับอย่างนี้ครับ ปี36นะครับ อันนี้ก็รูปหล่อรุ่นพิเศษครับ นี่ชุบกระไหลทองนะอันนี้เหรียญหลังราหูครับถัดไปก็เหรียญแจกทาน เดี๋ยวต้องชมใกล้ๆครับ เหรียญ8ทิศนะครับ อันนี้เอาอันนี้ไอ้นั้นเหรียญกระหนกครับ กระหนกข้างครับ อันนี้ก็เหรียญหลวงปู่พิมพาครับ เหรียญ ลมดำเนี่ยน่าจะ ไม่ทันหลวงปู่ เหรียญพุทธซ้อนครับ น่าจะชุบนะผมคิดว่านะ น่าจะชุบอยู่ เหรียญชุบกระไหลครับกระไหลเงินนะเนาะ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับนี่ครับ ได้มาหลายองค์เลยนะครับ จัดว่าพระสวยอยู่นะครับ มีใช้บ้างเป็นบางองค์เนาะ ธรรมดานะครับ เช่ากันเหมารวมๆมันมาเลย เลยเอามาลงแบ่งกันชมครับ แต่ไม่ได้ขออนุญาตเอ่ยนามเขาเดี๋ยวดูภาพนิ่งนะครับ ขอบคุณนะครับที่แบ่งปันกันให้เช่านะครับ สำหรับเจ้าของพระนะครับหากไปเห็น คลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาเยี่ยมชมกันทุกท่านครับสวัสดีครับ